โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่ ข่าวสารวันนี้ดีกว่านะกับ ROV นะครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ทางเพจนะครับผมนะของ ROV ของเซิร์ฟไต้หวันมั้ยน่าไต้หวันแหละนะครับผมอ่านไม่ออกนะฮะก็ได้ทำการโพสต์เข้ามานะครับผมนะว่าจะมีการแบบ rework นะครับผมนะหรือว่าการแบบปรับเปลี่ยนโมเดลของวีล่านะครับผมนะไอ้ที่มันเท่มากแล้วปรับมาใหม่แบบ มันดูแบบ น่ารักขึ้นนะผมว่าเดี๋ยวผมดูที่มันแปลได้บอกว่าเอาแปลไม่ได้เหรอ เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวไม่ให้ซูมให้ดูเอาง่ายๆเอาที่ซูมไม่ได้เหรอซูมได้แค่นี้เองเหรอโอ้แย่จัง เนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ยมันปรับมาแบบดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะคือแบบว่าทันสมัยขึ้นเยอะเลยนะครับผมเนี่ยดูดิโอ้โห แล้วก็ดูน่ารักขึ้นด้วยนะเหมือนวีล่าไงไม่รู้ เอ้ยไม่ใช่วีล่าดูเหมือนคีล่าไงก็ไม่รู้ดูดิ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นวีล่ากันเลยดีกว่านะครับผมนะคือผมแทบไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะตัวนี้นะสังเกตในช่องผมได้เลยนะครับผมนะคือผมรู้สึกว่ามันแบบ มันแรงนะตัวมันโกงจริงๆนะคือแบบว่ามันตัวน่ารำคาญนะครับผมนะแต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นนะฮะ <laughs> มันแบบดูช้าอึดอัดเลยก็ไม่รู้นะมันต้องแบบแนวแบบดักฆ่าอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ ผมนี่มันต้องแบบวิ่งใส่นะครับผมเหมือนปลาดุกอ่ะ เอ้า แก๊กมันดึงขี้ป่าเพื่อนโทษทีไม่ได้มาดู ทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมในการปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่ผมชอบและโคตรชอบเลยดีกว่านะครับผมนะผมว่าเดี๋ยวน่าจะมี ฮีโร่หลายตัวนะที่ทำการโดนเปลี่ยนนะครับผมนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะว่ามันจะเข้าตอนไหน <coughs> เฮ้ยพี่มาแล้วน้อง เฮ้ย ไปไหน โอ้อันติมันไม่ได้แบบโดนสองตัวอ๋อผมเมาส์มันอยู่ในระยะแค่ตัวเดียวปะไม่รู้อ่ะ ปลาไหลฝั่งมันฟาร์มเหรอขี้เกียจออกตัดเลือด เดี๋ยวออกมุมสติ๊กก่อนกันแล้วกันนะเอ้ย เฮ้ย วิล่าวิ่งไวด้วยวะทุกคนผมไม่ได้ออกรองเท้าวิ่งไวนะ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกันกูมาเพื่อนกูมา โอ้ยโทษ <laughs> กูมาไม่ทัน เคลียร์คลิปอยู่ เห็นเหยื่อเห็นเหยื่อ เห็นเหยื่อเฮ้ยเห็นตีน เห็นตีนแรด สวย อุ้ยปลาไหลมา ช่วยอยู่ไอ้เชี่ยโตโร่ยังถึงเลย เอาไอ้เหี้ยกูออกพุ่มก่อน โอ้เป็นไงได้คิวแล้วโอ้ไม่เป็นไรไฮเตะได้ฮะเอ้ยปลาไหล เอาผมวิ่งออกพุ่มก่อนแล้วมันเอาผมกดเลยคือผมไม่ได้เลงอะ skill มันอะ ป่ากูรอดไหมเนี่ย มาแล้วเพื่อนโอ้โหมัวแต่เลือกของกูผมจะเอาตัดเลือดไง เฮ้ยโอ้โห มันโดน flicker เอ้าฝั่งมันมีแท้งสองตัวเหรอ เฮ้ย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 โอ้โหกูยังตายผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยฝั่งมันมีแท้งสองตัวเหรอวะ มีอารัมแล้วก็มีแก๊ก support สองเลย ป้อมกูเพื่อน เออตายสวย เอ้า what ทำไมกูไม่ได้ฆ่าวะเมื่อกี้ แล้วแม็กได้ฆ่าได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะเลือดมันเหลือหนึ่งพอดีแล้วแม็กก็กด ulti แล้วก็ได้พอดีไอ้เหี้ยไม่ตลกเลย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ ดวงกูทำด้วยอะไรวะ คือผมเห็นแม็กมันกด ulti แล้ว มันก็ได้คิวไปเลย โอ้ยโอ้โห โห มาดิโอ้โหแม่ง flicker อีก เฮ้ยไอชิ้นนี้จ้องเอากูนี่ยัด ulti ใส่หน้าเลย ปลาไหลของเจ้ากูอย่างเดียวเลย โอ้ยเฮียเล่นบนเพื่อน โอ้โหไม่ได้คิวอีกอะ เล่นบนไปช่วยเล่นบนก่อนเอ้ย ulti วีล่ามันมาเร็วมากก็ว่าแล้วมันคนเล่นเยอะมากฮะคือมันตัวแบบทำ damage ได้แบบมหาศาลเลยนะ ช่วยอยู่ burst damage แบบสุดๆแต่ก็ไม่ได้ kill จริงๆผมสามารถที่จะรอลัดได้นะแต่ว่าผมกลัวเพื่อนตายก่อนนะ <laughs> เบิร์ด โอ้โหลดไปแค่นิดเดียวเอง โอ้ยเชียแม็กแม่งล็อกลำเลย โอ้ยเชียแม่ง flicker หนีเลย ulti มาพอดีเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเบิร์ดปลาไหล ทะลึ่งเหรอ เฮ้ยเหี้ยเพื่อนตายหมด เฮ้ยอย่าดึงกู เอายอนตายนะวิ่งตามกูงี้ คิดหน้าเอาจากเกาะเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหว่าแม่อันติไม่โดนแลดอ่ะ โอ้โหเสียดายเลย เฮ้ยแรด อะไรอ่ะนี่ไง นี่ฮะมันสามารถที่จะ คอมโบใส่ตัวบางๆช็อตเดียวตายได้เลยฮะชุดเดียวเลย เฮ้ยอารัม burst damage burst damage แล้วก็หมดแล้วเพื่อนกูมี skill ที่จะฆ่ามึงแล้วมี skill หนึ่งมาโอ้โหไม่ได้ kill โตโร่มันเอาไปกินนะ ไม่เป็นไร ผมแค่ทำ damage ก็พอละ เฮ้ยโหดเกินเจน ตีป้อมก่อน เฮ้ยอย่าดึงกู เฮ้ย เชี่ยใครมาบวกเฮ้ยเพื่อนล็อกอันนี้ได้ ได้ปะ ลงยอดได้ไอ้เหี้ยแม่งปลาไหลมันมาไงคือผมต้อง flicker เข้าใส่ฮะเมื่อกี้ เฮ้ยเอาเรียบร้อย ไฮเตะเรามาเพื่อนโตโร่ไอ้เหี้ยโตโร่อย่างแข็งอะ ไฮเตะมาแล้ว สวย เรียบร้อย ได้ของแล้วฮะ จบได้ปะเนี่ย เฮ้ยปลาไหลมาหลัง burst damage เฮ้ย โอ้เราจับกูอีกโอ้โห เฮ้ย พีคปะเนี่ยเอาเรียบร้อย โอ้เย่แล้วทุกคน เฮ้ยใครยอมแพ้ไม่ยอมทันเปล่าวะ น่าจะทันอยู่คลิปเราสูงอยู่ทุกคน วู้ทันเกือบไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ดูมันดันมาดิ คลิปมันกำลังมาถึงอะโชคดีดีนะคลิปเราสูง อย่าพลาดอะเฮ้ยเหี้ยเอาอีกแล้วเพื่อน โอเคได้ย้อนอยู่ เอาปลาไหลเรียบร้อยชุดเดียวกูไม่ได้คิวอีกแล้วเหรอใครได้คิวอ่ะ ไม่ได้อยู่ได้คิวได้คิวอะไร โอ้แรดแม่งต่อยกูที่ครึ่งหลอด เบิร์ดให้อยู่เพื่อน เรียบร้อยฮะน่าจะจบได้ กู flicker ใส่เลยแล้วกัน เรียบร้อย ไม่ได้คิวอีกอะให้เตะไปคิวหมดเลย เกือบแพ้ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะวีล่ามันก็ยังโหดอยู่นะคิดว่าถึงไงเดี๋ยวเฮ้ยโหดจัง โอเคนะก็คิดเห็นกันยังไงกับการปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่นะก็กำลังจะปรับนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับผมนะก็รอดูกันดีกว่านะผมว่ามันดูน่ารักขึ้นมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย